การบริการเป็นไงบ้างพี่
การบริการที่นี่เยี่ยมครับ
ครับค่าคะแนนเต็ม10
11 เลย 12เลยครับ
โอ้โห สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับสมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเรามาได้ปล่อยรถให้กับคุณพี่วินนะครับมาจากอำเภอเมืองเลยนะครับแล้วก็มารับรถคันนี้ครับที่สำคัญเลยพี่วินเคยออกรถกับเราไปแล้วหนึ่งคันนะครับใช่ไหมพี่แล้วก็มาเอาอีกคันหนึ่งนะครับที่ร้านเราแล้วยังไม่พอนะครับซื้อรถกับทางร้านเราพี่วินมาถามนิดนึงการบริการเป็นไงบ้างพี่
การบริการที่นี่เยี่ยมครับ
ครับค่าคะแนนเต็ม10
11 เลย 12เลยครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยพี่แล้วก็เรื่องรถนะครับพี่เรื่องตัวรถเป็นไงบ้างครับ
ไม่ผิดหวังครับรถมือสองก็จริงแต่คุณภาพเยี่ยม
โอเค
รถเครื่องยนต์ฟิตแน่นแล้วก็เช็คอย่างดีก่อนออก
ครับโอ้โหขอบคุณมากครับพี่คือพี่วินมีไปแล้วซื้อเราแล้ว1คัน2 ปีแล้วแล้วก็มาอีก1คันนะครับแล้วยังไม่พอลูกค้ากลับมากับเราทั้งทีแถมลอตเตอรี่ทันทีเลยครับ100 ใบครับผม โอเคครับอันนี้ครับผมนี่เป็นลอตเตอรี่100 ใบนะครับแผงมาเลยนะครับอ่ะเก็บภาพครับผมโอเคเรียบร้อยถ้าอยากได้รถมือสองนะครับพี่วินครับที่ไหนพี่
สมโภชน์ครับสาขาโคกวด
โอเคครับพี่
มั่นใจ
ครับผมอย่าลืมนะครับทักมาที่เพจด้านล่างนี้แล้วก็เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ โอเคขอบคุณมากครับ